สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่ที่พัทยาวอเตอร์สปอร์ตกับพี่อู๊ดนะครับ
สวัสดีครับ อืม
พี่อู๊ดผมนั่งเบื่อมากเลยเรือเครื่องเรือเครื่องเรือเครื่องเต็มไปหมดขับแม่งแต่เรือเครื่องเรือยอชต์เรือนะ อยากดูเรือใบอะพี่อู๊ดมีบ้างไหม
มี
ฮะ
เดี๋ยววันนี้เรามีเรือใบ พี่ luxury เลย
luxury นี่คือหรูเลยนะพี่อู๊ด
หรูเลยข้างในเป็นเรือใบ
ใบนี่คือใบสูงๆอย่างนี้นะ
ใช่ เป็นเรือใบสูงๆก็คือเรือใบของแท้เลย
อืม
ของเอ่อเบนทัวร์
เออผมเนี่ยไม่เคย ไม่เคยขึ้นเรือใบเลยเหมือนกันนะพี่อุ๊ด บอกทำกี่คลิปกูก็ไม่เคยอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
<laughs> อันนี้อันนี้คือไม่เคยจริงๆ
อืมเดี๋ยวจะพาขึ้นเรือใบที่ข้างในเหมือนยอชเลย
อืม ฮะ
ข้างในจะแบบหรูหรากาไก่เหมือนยอชเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวผมถามก่อนก่อนไปนะตอนนี้แดดร้อนยังขี้เกียจเดินผมถามก่อนอีเรือใบเนี่ยเวลาเขากางใบเนี่ยพี่อุ๊ด
อืม
มันเป็นเครื่องหรือคนที่ต้องไปม้วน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 
มันจะมีหลายอย่าง ถ้าเป็นปีใหม่ๆเนี่ยก็จะใช้เอ่อเป็นปุ่มกดเอาแล้ว
อืม ฮะกดปุ่มแล้วใบกลางหวึงออกมาเลย
ใช่
เออ
อ่าไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปสลิปหน้ากางใบจิ๊บอะไรกดปุ่มอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็พอกางใบเสร็จก็มี autopilot อีก
อืมเพราะตอนแรกผมก็คิดว่าผมมาชอบเรือใบนะแต่คิดว่าโอ้โหให้กูไปนั่งสาวเชือกใบอะไรอย่างเงี้ยตาย
ในปีใหม่ๆแล้วเรือใบกดปุ่มอย่างเดียว
กดปุ่มอย่างเดียว ไม่ว่าจะ
แต่ก็
ไม่ว่าจะดึงดึงใบไปทางไหนก็กดปุ่ม
เป็น auto
ไม่ อ่ะไม่
สามารถตั้งเป็น autopilot ได้
อย่างนี้คือไม่ต้องใช้คนเยอะก็ขับได้
ก็ได้
เหรอ
อืม
อ๋อ
สบาย
ผมเห็นเมื่อก่อนแม่งโอ้โหต้องช่วยกันดึงทางนู้นดึงทางนี้
ตอนเนี้ย ใช่ที่ไปเห็นกันในคลิปนะโอ้โหมันยุ่งยากมันไอ้นู่นไอ้นี่
เออ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
แล้วลำลำนี้กดปุ่มยัง
อันนี้ยัง
ยังไม่กดต้องใช้คนดึงอยู่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูลำเล็ก เดี๋ยวอ่าโอกาสหน้า เดี๋ยวจะดูลำใหญ่ที่เป็นเรือใบเอ่อที่มัน
แบบกดปุ่ม
ทุกอย่างเลยพร้อมเลย
อืม
อืม
อ่ะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้ดูเรือใบอย่างที่ผมอยากได้ผมชอบเรือใบ
อืม
อ่า
แต่ก็ feel เรือใบก็คือถ้าวิ่งไปเนี่ย ความเร็วมันก็จะอยู่ประมาณไม่เกินสิบน็อตนะ
อืมไป
คือถ้าเอาคือถ้าเอา
ตามลม
ถ้าเอาสาวๆขึ้นไปเนี่ยวิ่งไปเกาะนี่ก็
ท้องพอดีเลย
ท้อง
<laughs> ท้องก่อนถึง
<laughs> ท้องก่อนถึง
เออ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูเรือใบกันนะครับโอเชียนมารีนาเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเดินไปกว่าจะถึงนะครับ
ครับ
ไปเจอกันที่เรือเลยครับผม
ครับ
โอ้โหพี่อุ๊ดกว่าจะถึงฝนตกแล้วเอามาทำไมด้วยเนี่ยฝนน่ะ
ไล่ตูดมาเลย
ไล่ตูดมาเลยแล้วเราจะดูเรือยังไงเนี่ย
อืม ได้ลำนี้มีหลังคา มีร่ม
กี่ฟุตครับพี่อุ๊ดเรายังเรายังไม่เห็นเรือนะกี่ฟุตครับลำนี้เรือใบ
อันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นเอ่อของของเครือเบนทัวร์โอเชียนิสห้าสิบแปด ห้าสิบแปดฟุต
ห้าสิบแปดฟุต
เป็นเรือใบ
ทำไมดูไม่ใหญ่นะ
เฮ้ย
ผมผมยังไม่เห็นให้เห็นนะแต่ดูดูใบแล้วผมต้องหงาย <laughs> เห็นยอดอ่ะ ครับ วันนี้เรามาถึงเรือเขาแล้วเราก็ต้องแนะนำ
อ่า
ครับ
อ่าพี่อุ๊ดแนะนำครับ
นี่พี่บอยคนดูแลเรือลำนี้นะ
ครับผม
อ่า
ฮะ ก็เป็นเหมือนผู้จัดการนะฮะ
ผู้จัดการเรือลำนี้
ฮะลำนี้ปล่อยเช่าด้วย
ครับ
อืมซึ่งหรูหรามากเป็นเรือใบได้อีก
อืม
feeling นึง
อืม
อืม
เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆให้ดูทีละอย่างนะ เดี๋ยวให้คุณบอยช่วยแนะนำด้วย
อืม
นะครับ
ได้ครับ
เพราะว่าไม่เคยไม่รู้เรื่อง สังเกตอันแรกเลยนะครับ ให้ดูอย่างแรกเลยคือ มีพวงมาลัยสองอันนะครับ อันเท่าควายเลยนะครับพวงมาลัย
อืม ใหญ่กว่าควายเป็นเกวียนล้อเกวียน
อ่ะใหญ่กว่าควายอีก แม่งยังกับล้อเกวียนเลยนะ
อืม
อันนี้คือยังไงครับพวงมาลัยอันเนี้ย
เพราะอ่าเรือ
เป็นไฮดรอลิกวะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่เป็นไฮดรอลิก
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะสามารถควบคุมได้ทั้งสองอัน
สังเกต เออเออเออนี่สังเกตสังเกตนี่นี่นี่ดูดูข้างนี้นะพอหมุนข้างนี้ไอ้ข้างนั้นมันหมุนด้วยใช่ไหม
อ่าเป็นตัวเดียวกันครับผมเป็นตัวเดียวกันขับทางไหนก็ได้ครับขับได้ทั้งสองทางเลยครับผม
อ่ามันตัวเดียวกัน อ่า ก็แสดงว่าแม่งไม่ใช่ระบบไฟฟ้า
อ่าระบบไฟ
เป็นน้ำ
มันน่าจะเป็นสลิงลงไปโยง
เป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมันเหรอ
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกเหรอ
ใช่
งั้นแสดงว่าต้องเบาดิ
เบาก็เนี่ยลองหมุนดู
งั้นแสดงว่าสายปั๊มมันต้องเป็นปั๊มตัวเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่
อ่า มันถึงหมุนอย่างนี้ ก็คือมันไม่ได้แยกสองปั๊ม
ใช่ อืม แล้วทำไม sailing อ้าวเดี๋ยวบอกอันนี้คือ sailing ที่วีไปเป็น
อ่า
catamaran เรือใบอีกประเภทหนึ่งอันนี้
อ่า
sailing
อืม
ทำไมมันต้องมีสองอัน
อ๋อ ถ้า sailing นี่คือเป็นท้องเดียว
ท้องเดียวครับ
อ่า เขาเรียก sailing
sailing sailing
เออ
อืม
ก็คือพวงมาลัยนี่ อย่างแรกคือหันเหมือนกันนะครับ ดูไว้นะครับ
อืม
คือหมุนข้างไอ้ข้างนู้นก็หมุนด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีสองคนผัวเมีย
อืม
ขับคนละข้างนี่ไปด้วยกันไม่ได้
ไปด้วยกันไม่ได้ถ้ามีถ้าทะเลาะกัน
ไม่ได้
ถ้าทะเลาะกันนี่จบเลยหันคนละทางเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้มึงหันคนละทางเลย อืมมึงต้องถีบเมียลงน้ำก่อน
อ่า เออ
อืม
นะครับ แล้วก็ลำนี้มีเครื่องด้วย เครื่องกี่แรงม้าไม่รู้ มันก็เป็นเครื่องเล็กๆมั้งไม่ใหญ่
ใช่อย่างว่า
อ่า
สำหรับ
ก็ไม่เกินสามสิบห้าแรงม้า
กลางๆครับผม
อ่า คือเครื่องนี้คือเอาไว้จอดกับเดินทาง เวลาไม่มีลม
ใช่เวลาไม่มีลม
อืม
อืม
เรือใบไม่มีลมนี่คือชีวิตจบ
อืมเรือใบส่วนมากก็แล้วแต่ไซส์
อ่า
ตั้งแต่สามสิบห้าแรงม้าขึ้นไปหกสิบแปดสิบแต่ก็จะแบบไม่ใหญ่ใหญ่มากเพราะเขาไม่ต้องการวิ่งเร็ว
อืม อืม อืม
ไม่เกินสิบน็อตอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดน็อตหกน็อต
อ่าฮะ อ่า
แล้วแต่ไซส์แต่ละเรือที่ลงมา
อันนี้อะไรอ่ะนี่เปิดแม่ง
อันนี้ อ่าสมองขึ้นลงครับผม
สมอ
สมองสมองเรือครับผมขึ้นลงอันนี้ก็ดูว่าอ่าน้ำลึกเท่าไหร่หรือว่ารอวิ่งกี่น็อกอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อืม ก็เหมือนความเร็วเนาะ
ใช่เหมือนความเร็วเหมือนอ่าระบบควบคุม
แล้วก็อันนี้เป็นโบ
อ่า โบทัตเตอร์โบหัว
โบหัวครับผม โบหัวสองข้างครับ
โบหัว โบหัวก็คือใบพัดอยู่ข้างหน้านะครับ เวลาเราจอดเรือหรือจะบังคับเรือให้หัวมันปัดไปปัดมาเนี่ย ก็กดทางนี้
ซ้ายขวา
หัวเรือก็ไปทางนี้
เวลาเข้าสลิป
อ่า เวลาเข้าสลิปคือช่วยแต่งเขาเรียกแต่งเรือนะ
ช่วยแต่ง อืม
อันคือเข็มทิศครับผม
แล้วก็ เออไอเข็มทิศนี่โคตรแพงเลยพี่อุ๊ด
แพงมาก
โคตรโคตรไม่แพงเลยไม่เข้าใจว่ามัน ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงแล้วยิ่งถ้าเป็นของเรือแท้ๆดีๆนะอือหือขนลุก
ใช่ โอ้หลักหลายหมื่นนะครับ
ใช่หลายหมื่น
อืม
วันนั้นจะซื้อทิ้งโอ้โหชิบหายแล้วไม่ซื้อแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆ
อ่า
<laughs> ก็ที่มีสองเครื่องเพราะว่าเออสองพวงมาลัยเพราะว่าเวลาเขากางใบและเล่นลม
ทำไปแล้วฝั่งนี้มองไม่เห็นแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับผม
มันจะมองไม่เห็น
อืม
มันจะต้องกระโดดมาอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
เวลาเรือเอียงไง
ว่าอ๋อต้อง ไอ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 
พวงมาลัย
sailing เนี่ยเวลาโดนลมพัดแรงๆเรือมันมันจะไม่วิ่งตรงอย่างนี้มันจะเอียงอย่างนี้เอียงตามลมใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ใบมันจะมองไม่เห็น
ใบมันจะมีสามใบครับผมมันจะมีใบหน้าแล้วก็ใบหลังแล้วก็มันจะมีใบกลาง
อ่า อ๋อ รู้ละ
มันจะเขาเรียกใบจิ๊บ
ถ้าใบอย่างนี้ปุ๊บมันจะบังทางใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
สมมติเราอยู่อย่างนี้เราต้องวิ่งมาอันนี้โอ้
ใช่
ใช่
ชิบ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 
ใช่ครับ
<laughs> นี่ไงลื่นไหลเห็นไหมไฮดรอลิก
แม่งโคตรลื่นเลยไฮดรอลิก
อ่า
นี่แค่เท้า
อืม อืม
เอออ๋อพออยู่ทางนู้นก็คือเราใบเราบังทางนี้เออโอเค
ใช่
get แล้วทำไมต้องมีสอง
แล้วมาทางนี้ปุ๊บถ้าเราเขาเล่นลมพอมันเอียงมาปุ๊บมันมองไม่เห็นมึงอย่ากลางใบพอใบจิ๊บก็ออกอะไรออกเขาก็โดดมาอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้น อย่าถีบเมียลงน้ำ
อืม
เอ้ยมึงบังคับช่วยกูหน่อยอ่าอย่างนี้
อ่า เออเออเออผมเออผมเข้าใจผมก็งงเหมือนกันว่าตั้งนานว่าทำไมมันต้องมีสองข้างเออมันใบมันบังทางจริง
อืม อืม ใบมันจะบังแล้วเวลาเราเล่นลมเดี๋ยวเอียงมั่งอะไร
อ่ะถ้าสมมติเราไปแบบทะเลไปลึกๆจริงๆซึ่งมันบังเราก็มอง จี พี เอส ใช่ไหมหลักตัวนี้
ใช่
จี พี เอสครับผม
จีพีเอสไหมเนี่ย
อืมใช่
ใช่ครับจี พีเอส
ตัวเบลเลอร์เลย
มันจะ จี พี เอส ว่าอ่าน้ำลึกแค่ไหนแล้วก็ยอเราอยู่ตรงไหนหรือว่าเราอ่าตรงไหนมีก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูจอนี้
อ่าเราอยู่ไหน อ่า อ่าเพราะจริงๆแล้วถ้าสมมติเราไม่เราไม่เปลี่ยนเราก็ดูนี่ได้
อันนี้จำเป็นมากต้องติด
จำเป็นมากครับ
อ่า
เพราะเรือใบพวกนี้ sailing จะมีคิว
คืออะไรคืออะไร
คิวก็คือตัวที่เป็นแท่งตะกั่วยื่นลงไปข้างล่าง
อ่า อ่า
อ๋อ
อืม
ใต้ท้องเรือครับผม
อธิบายอธิบายให้เข้าใจเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
อ่าเรือใบเนี่ย sailing มันเป็นท้องเดียวใช่ไหมมันไม่เหมือน
อ่า
cat cat จะมีสองท้อง
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเวลาเราเล่นลมมากๆเนี่ยถ้าลมแรงๆมันจะงัด
มันจะอ่ามันมันจะเอียงถ้าไม่มีตัวตะกั่วถ่วงมันจะ
อ่าเพราะฉะนั้น ตัวอ่ามันก็จะมีตะกั่วถ่วงอ่า
มันจะคว่ำ อ่าเพื่อ
อันนี้เขาก็จะแข่งกันเรื่อง เรื่องดีไซน์พวกนี้
เดี๋ยวผมถามให้ตะกั่วหนักเท่าไหร่ครับพี่อุ๊ด
ประมาณสองตันกว่าครับ
แล้ว
ประมาณสองตันกว่า
แล้วแต่เรือด้วยนะ
แล้วแต่เรือครับผม
อ่า ค่าตะกั่วนี่กิมเป็นแสนแล้วมั้ง
โอ้โห ถ้าคิวนี่ ชนหินโสโครกไปนี่เรื่องเยอะ
เออตะกั่วหนักสองตันอยู่บนเรือนี้นะครับ
ถ่วงไว้ข้างล่าง
อ่าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนมากเรือใบมันก็จะเป็นไม้ทั้งหมดใช่ไหมพี่อุ๊ดเพราะว่า
ใช่
มันคงโดนลมโดนอะไรอย่างนี้เยอะนะ
ใช่
ก็คงไม่ทำมีไหมที่มันเป็นเบาะ นั่งหรูๆอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้มีเบาะหมดครับผมใช่
มีเบาะอ๋อเอาเบาะมาวางแต่นี่คือเราเอาออกใช่ป่ะ
อ่า ใช่ครับ
ใช่
อันนี้เราเอาออกอันนี้มีเบาะหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็ไฟเบอร์ข้างหน้าก็มีเบาะ
ก็มีเบาะด้วย
มีเบาะโชว์ครับผม
อ่า
นี่โต๊ะนี่ก็จะเป็นโต๊ะ
ตัวนี้โต๊ะตัวนี้อ่าตัวนี้
อ่ากางขึ้นมาได้
ยกได้
ขึ้นมาได้ครับทั้งสองข้างครับผม
อ๋อเป็นโต๊ะใหญ่
อืม
เออจริงๆมันก็สบายดีนะ เช่าแพงไหมเราเมื่อไหร่เราเช่าไปขี่กันดีกว่าเว้ยพี่อุ๊ด
มีครูสอนพร้อม
เหรอ วันนี้วันนี้
บอยเช่าแพงไหม
อ่านี่ผมผมเช่าวันหนึ่งเต็มวันแปดชั่วโมงก็ราคาสามหมื่นแปดรวมอาหารด้วยเครื่องดื่มด้วยทุกอย่าง
สามหมื่นแปดรวมอาหารด้วย
เต็มวันนะครับ
อาหารนี่คือล็อบสเตอร์
อ่าไม่ไม่ไม่ครับอาหารอาหารแบบที่เรือทั่วไปเขาให้แต่
ไม่มี อ่า
อาหารทะเลหรือว่าอาหารตัวไก่หมูอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวมามาตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนั้นมันบัง
ฝนพอดีฝนมันตก
สาม สามหมื่นแปดไม่ใช่ล็อบสเตอร์นะครับเขาเป็นอาหารปกติ
พื้นพื้นอาหารทะเล
พื้นพื้นถ้าอยากกินล็อบสเตอร์ซื้อเข้ามาเองนะครับแต่สามหมื่นแปดวันหนึ่งโอเคนะพี่วุฒิ
อ่า ใช่
น่าไม่แพงนะ
ถ้าอยากดู feeling อะได้เลย
นี่ได้สักกี่คนเนี่ยอันเนี้ยสิบคน
อ่าสิบห้าคนครับผมแต่
สิบห้าคน
อ่าจริงๆแล้วก็ยี่สิบกว่าคนได้ครับแต่ว่าถ้าเวลาคนจำนวนคนเยอะเกินเนี่ยเราจะทำงานลำบากก็เลยละไม่เกินสิบห้าคน
อ่า อ่าอ่าอ่า เพราะว่าหน้าแคบเรือมันไม่ได้กว้าง
ใช่
นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรือกันต่อคนไหนจะเช่าเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ เขาไว้ให้นะครับ
ติดต่อพี่วุฒิก็ได้
อ่าติดต่อพี่อุ้ยก็ได้อะอะไรก็ได้แต่ไม่ต้องมาติดต่อผมนะ เดี๋ยวก่อนเข้าข้างในอย่าเพิ่งเข้าข้างในครับเราจะดูอีกอย่างนึงคือว่าเมื่อกี้ที่ผมถามพี่อุ๊ดว่าเฮ้ยมันเป็นกดปุ่มหรือยังคือเมื่อก่อนสมัยก่อนเรือใบนี่มันต้องจะเอาใบย้ายใบเนี่ยมันต้องวิ่งไปดึงรอกนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เป็นรอกแล้วมันจะเป็นวินเหมือนวินสมอเรือไหมพี่อุ๊ด
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
มันจะเป็นมอเตอร์หมดแล้วครับ
จะเป็นมอเตอร์เลย
อ่า
เป็นมอเตอร์หมด
และพวกนี้ก็จะเป็นอ่ะดูนี่เลยครับมันจะเป็นสายโยงมาจากข้างหน้าเลยนะครับ อ่ะอธิบายหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ
เวลาเราเล่นใบเนี่ยเล่นใบอะไรก็แล้วแต่เราไม่ใช้มือครับผมต้องใช้มอเตอร์ต้องกดตรงนี้ฮะกดสองตัวนี้แล้วก็เวลาเราใช้เส้นหรือว่าเส้นนี้หรือว่าเส้นนี้ก็เวลาใช้ใบก็หมุนตรงนี้เราจะกดตรงนี้ตรงนี้ครับผม
อ่าไม่ใช้มือ อ่า อ่าเอามาพันแล้วก็กด แล้วก็กดวินเอา
ใช่
เราไม่กันไม่ใช้มือครับผมเป็นเส้น
อีเชือกเนี่ยมันก็จะเป็นรอกโยงไปถึงข้างหน้าใช่ป่ะ
อืม
ใช่ครับใช่
ใช่
อ่าอ่านู่นน่ะนู่นเวลาเขานั่งเสร็จเขาก็จะแม่งดึงไม่ใช่ใบโผล่มานะ
ขึ้นไปข้างบนหมด อืม
ไม่
เขาจะงัดอันนี้
ง่าย
ไม่ครับ
คือตัวล็อกใช่ไหมครับ
ดึงตัวที่ตัวล็อก
อันนี้ตัวล็อกครับผม
อ่าถ้าเปิดมา
เฉยๆดึงได้
นะฮะ
แล้วอันนี้ก็จะดึงได้แล้วเขาก็จะมาพันนี่นะครับ
อ่า อืม
ครับ
อ่าพันนี่แล้วก็กดปุ่มวินมันก็จะกลับดึงเชือก ดึงเชือกข้างหน้านู่น อ่า อ่า นั่นแหละ โอ้โหมันพันหลายรอบจัง แล้วนี่พันเสร็จอ๋อพอนั้นเสร็จก็ต้องมานั่งแกะอีก
พันเสร็จก็ไม่ครับกดตรงนี้ถ้าเราดึงแน่ใช่ไหมฮะ
อ่า
เราต้องกดตรงนี้
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยเอางี้ว่า
อ๋อมันเชือกมันจะไหลออกมาเวลามันหมุนเสร็จเชือกที่มันยาวมันก็จะไหลออกมาใน
ใช่ครับ
ใช
ใช่ใช่
นี้
่ มันก็จะเก็บเข้าไป
ใช่
อ่าอ่ะเดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงครับอีกนิดครับสงสัยผมว่าทุก ผมว่าทุกคนก็ต้องสงสัยเหมือนผม สมมุติว่ากางใบแล้ว ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าลมตีมาทางนี้ แต่เราจะไปข้างหน้า
อืม
มันจะเป็นยังไงครับ เราต้องขับยังไง
มันก็ต้องเปลี่ยนใบครับ ลงมาที่ทางไหนมันก็ต้องเปลี่ยน
นี่นี่ลมมาทางนี้ สมมติตอนนี้เราจะไปข้างหน้าแต่ลมมาทางนี้
ใช่
เขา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 ก็จะหมุนเขาก็จะจะหมุนตัวใบมันก็จะผลัก
เขาจะปลักครับผม เขาจะปลักด้วยเชือกเนี่ยครับผม
อืมอืม
อ่าอ่าให้ใบ
ใช่
ปรับปรับตัวเนี้ย
ไปทางไหนครับ
ให้ให้
มันมันถ้าจริงๆอธิบายตามตามที่บอกเนี่ย
อ่าอ่ายืนยืนตรงนี้ครับ
คนก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าแบบได้ออกสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะ
อ่า
จะจะเข้าใจง่ายกว่า
รู้มันจะเข้าใจง่ายกว่า
ใช่ครับ
เหรอ
เวลาที่เขาหมุนเนี่ยแล้วเขาปรับดึงเชือกให้เอ่อใบไหนออกใบไหนซ้ายใบไหนขวากินลมยังไง
อย่างนี้ เออถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจนะผมก็พยายาม
มันมันจะนึกภาพ กันไม่ออกเออมันจะนึกภาพไม่ออกเลย
นึกภาพไม่ออกนะต้องเอาเรือออกนะ แต่ผมไม่มีตังค์เอาเรือออกช่วยกันซื้อไอริสนะครับ เอากำไรไอริสมาเช่าเรือออกไปนะครับทุกคนจะได้เห็น
<laughs> อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น
อืม
อ่ะเราไปดูข้างในดีกว่าเดี๋ยวเรื่องขับเดี๋ยวผมเช่าก่อนนะครับ
อืม
เอาแค่วันนี้แค่ดูเฉยๆดีกว่า
มีมีเรามีครูสอนด้วย
อุ้ย อ่า คือวันนี้ไม่มีตังค์เช่าอะอ่ะ
เชิญข้างในครับผมเชิญข้างใน
อ่า
ลงข้างในเลยครับพี่วุฒินำไปเลย เฮ้ย นี่เปิดเจนเหรอ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เปิดเปิดจากนี้
เปิด
เปิดสายชอไม่เจน
ครับ แอร์
เปิดไม่ครับเปิดแอร์นี่แต่ไม่ได้เปิดเจนใช่ไหมเสียบ
ไม่ได้เปิด ใช่ใช่
ไม่ได้เปิด
ชอใช่ปะ
ใช้ชอ
ครับผมใช้ไฟฟ้าครับ
โอ้ ไม่นึกว่าเรือใบจะแอร์เย็นอุ้ย
หรูหราแล้วห้องนอนก็เยอะ
เออ
มีสามห้องนอนสามห้องน้ำครับ
สามห้องนอน
อ๋อ
ห้องแอร์หมดเลยครับผม
อืม
อ๋อแม่งเป็นห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดฟุต
เป็นเอ่อโอดิซี่
เออข้าง ข้างในเหมือนเรือยอชต์เหมือนกัน
ใช่
อ่าตู้ตู้เย็นมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะตู้เย็นตู้เย็นใช้ของตู้เย็นแล้วก็อันนี้คือถังน้ำแข็งแล้วก็ตรงนี้คือ
อ่า อ่าเดี๋ยวนี้มีตู้เย็น อันนี้คือผลิตน้ำแข็งเอง
อ่าไม่ได้ผลิตน้ำแข็ง
ไม่ไม่ใช่อัน
ก็คือ
เองครับผม
นั้นก็เป็น
ซื้อน้ำแข็งมาใส่
ใช่ครับผมแต่ว่า
เป็น
แต่ว่า
อุณหภูมิก็มีเปิดได้เป็นเป็นตู้เย็นเหมือนกันครับผมคือ
ตู้เย็น อืม
อืม
จะได้ละลายช้าครับ
ตู้แช่
ตู้แช่ครับผม
เขาเรียกตู้แช่
อืม
อ่า
ตุ้งแช่
อ่าเตาย่างครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องทำน้ำแข็งได้จะเป็นตู้แช่
เตาย่าง
ไม่ไม่มันมันจะเป็น ice maker อีกถ้าถ้าพวกเรือเนี่ยเขาจะมีเครื่อง ice maker อีกต่างหากบางลำเขาติดกลับมา
อืม
เดี๋ยวเรือเรือลำนั้นมันจะมีสามห้องนอนครับผมสามห้องนอนข้างหลังอ่า
อืม อืม อ่าไปดูห้องนอนข้างหลังก่อนนะครับให้น้องเขาพาไป
มีห้อง ห้องนอนข้างหลัง
เปิดไฟบอย
มีสามห้องนอนกับสามห้องน้ำครับผมเดี๋ยวผมเปิด
อ่า
เปิดไฟ
ไปให้ดูครับ
โอเค ห้องนอน
อืม
ห้องน้ำสาม
นี่ห้องเล็ก
ห้องนอน
ห้องน้ำ
อันนี้ห้องเล็ก
ห้องนอนเล็กนะครับสองห้อง
ก็เหมือนกันเนาะ
อันนี้ถังขยะ
อืม
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันเหมือนกันเป็นห้องนอนเล็ก
ห้องนอนใหญ่
เอ๊ะอย่างนี้เช่าอย่างเงี้ย แปดชั่วโมงส่วนมากมันก็ไม่ได้ใช้ห้องนอนอยู่ดีนะพี่วุฒินะ
อ่าบาง
มันก็ใช้กันอยู่ข้างบนน่ะกิจกรรม
สุด
บางทีก็ใช้
เล่นน้ำ
อืม
เอาไปทำอะไร
night overnight
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะพาสาวๆมาไง
นะ
อืม
เนี่ย
เขาพามาทำอะไรกันเหรอเดี๋ยว
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องนี้ผมสนใจเรื่องนี้ผมสนใจคือเขาพารถสาวมาทำอะไรเหรอ
คือ ก็คือว่าอยากจะ
ไม่ใช่
อย่า
มีเวลาส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยครับผม
เออนิดนิดหน่อย
อื
อ่านิดๆ
หน่อยๆ
ม
หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่
อืมอ่ะอืม
อึมอึมนิดเดียว
ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ
อ่าอืมนิดเดียว อืม
อืมชี้ทางให้
อืม
คือ
แล้วนะ
อย่ามันจะผ่อนคลายอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ผ่อน
มันมีผ่อน
ก็
คลาย
คลายด้วยเหรอครับ
ก็เบอร์เบอร์ส่วนตัวพูดมีอันนี้ก็ต้องอืมส่วนตัวนิดนึง
อืม เออชี้ทางให้แล้วนะ
อืม
อันนี้เป็นโต๊ะครับผมโต๊ะอันเนี้ยถ้าหากใหญ่เกินไปเนี่ยใหญ่เกินไปเนี่ยเราสามารถที่ปรับได้ครับผมปรับได้ให้เป็นแผ่น
ปรับ
ให้มัน
เดียวได้
ให้เล็ก
ให้มันเล็กๆใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่ครับ
อ่า
เออขนาดนี้ก็ยังชั่ว อืม อันนี้คือมากันนิดหน่อยไม่เยอะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้เยอะ อ่ะมาดูห้องนอน master ครับ
อันนี้ห้องห้องใหญ่ครับผมห้องใหญ่
นี่ master
ข้างในมีเอ่อ
master ไปเข้าไปเลย เหมือนเราย้อนนะพี่อุ๊ดนะ
ก็พี่ถึงบอกแล้วไงก็จริงๆมันไม่ใช่แต่ยอชท์ที่หรูอะเรือใบก็หรู และชิลมากอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
ก็วิ่งไปเกาะก็ใช้เวลาเยอะท้อง
ใช้เวลาเยอะท้องก่อนใช่ไหม
มีทีวีมีอะไรมีเอ่อ
แล้วถ้าสมมติว่าเวลาเช่าเนี่ยกลางใบหรือไม่กลางครับ
เอ่อบางส่วนมากก็ถ้าหาลูกค้าไม่ต้องการก็ไม่กลางครับผมถ้าบางคนลูกค้าต้องการก็กลางครับ
ก็คืออยากลูกค้าอยากได้แบบไหนก็เอาแบบนั้น
ใช่ครับ
ถ้าอยากจะถ่าย act art กลางใบก็ได้ก็แต่แต่ก็ต้องดูด้วยวันลม
อ๋อ อืม
บางวันมันไม่มีลม
อ๋อไม่มีลมก็ถ่ายไม่สวยแล้วใบเหี่ยวอย่างเงี้ยนะ
จะ
นะครับ
ก็ act ไปหน่อยๆอะได้
อืม
แต่ส่วนมากก็ไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปถ่ายหรอก act art เพราะมันจะอยู่
เอ้าอย่างนี้มีลมเยอะ แล้ว ไม่กระแทกกันอ้วกแตกอ้วกแตกเหรอ
ส่วนมากกระแทกกันข้างล่างในห้อง
อ๋อ
<laughs>
ดังตึมตึมนี่ไม่ใช่ลมไม่ใช่คลื่น
ก็บางทีคลื่นเรียบเอ่อทะเลทะเลเรียบๆแต่มันก็มีตึ้มตึ้ม
คลื่นเรียบๆแต่ตึม มีตึมตึมอย่างเงี้ยอ๋อ
อืมถือพวงมาลัยก็อาจจะมีแบบซ้ายขวาด้วย
เรือของเรามาขึ้นยนต์มันจะอยู่ใต้บันไดเนี่ยครับผมเครื่องยนต์
อันนี้อะไรอ่ะ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์นะครับผม
เครื่องยนต์
ห้องเครื่อง
เครื่องยนต์ห้องเครื่องนี่ครับ
อ๋อ
ต้องมุดมุดหน่อย
เฮ้ยทำไมเครื่องเล็กทำไมมันใหญ่จังอ่ะ
อืม
นี่กี่แรงนะ
อันนี้อันนี้แรงเยอะนี่เขาสั่งมาเป็นตัวนี้ตัวนี้แรงเยอะแล้วแต่ออเดอร์ไงที่เขาจะลงมาเป็นสเปคมา
เฮ้ยนี่ไดชาร์จไปน่ะสองตัวเลยเหรอ
ใช่เป็นไดชาร์จ
ใช่สองตัวครับ
ส่วนมากพอเรือเรือใบเนี่ยเขาจะ
โหแสดงว่าใช้ไฟเยอะเนี่ยปั่นกันสองตัว
anti เขาจะใช้เครื่องน้อยเครื่องมันจะอยู่ในห้องสังเกตนะ
อืม
มันจะอยู่ใกล้ห้อง
อืม
ซึ่งมันอยู่เป็นห้องซาลูนห้องนอน
อืม
ส่วนมากถ้าเขาจะนอนกันเขาจะกางใบ แล้วก็วิ่งเฉบๆไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ก็คนคนซื้อเรือใบก็คงไม่อยากติดเครื่องหรอก
ใช่ส่วนมากเขาจะอินดี้อินดี้เนี่ย
นะ มันงั้นเขาจะเขาจะติดเครื่องวิ่งเขาจะซื้อเรือใบมาทำไม
จะ อืมจะอินดี้นิดนึง
สามหมื่นแปดนี่ยอม ยอมไหมยอมไหม
สักรอบ
สามหมื่นห้าครับสามหมื่นห้านี่คือจะไม่มีอาหารกับไม่มีเหล้าเบียร์ไม่เหล้าเบียร์คือไม่มีอยู่แล้วครับมาค่าประตูกับอาหาร
สามหมื่นห้า อ่า
ไม่มีครับผมสามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้าไม่มีอาหารก็ไม่เป็นไรซื้อผัดกะเพรามากินได้
ถ้าสามหมื่นแปด <laughs> ได้ครับได้
ตัวนี้ก็มี autopilot ใช่ไหมพี่ยุทธ
มีครับผม
มีครับตัวนี้มี autopilot รุ่นใหม่ๆมี autopilot สบายแล้ว
autopilot ไม่ได้คุมใบมันจะไปคุมที่หางเสือ
คือคุไปคงหาเสือครับผม
ทางเสือครับ
อ่าแต่คือใบก็คือใบก็อยู่อย่างนั้น
เราก็ เลื่อนซ้ายขวาเหมือนกันที่ถามตะกี้ว่ามันกินลมด้านไหน
อ่า อ่ะ
ลมวันหนึ่งเนี่ยมันจะมันจะไม่ใช่ว่าแบบ
อ่าไม่ใช่ลบพัดไปทางเดียวตลอด
มันไม่ใช่จะเปลี่ยน อ่ามันจะเปลี่ยนเร็วตลอด
อ่ามันนานๆเปลี่ยนที
ใช่เพราะงั้นเราจะวิ่งเราก็คำนวณไปเลย
อืม
แล้วก็กด autopilot ได้
อืมวิ่งนะพี่วุฒินะ
แล้วทำไมต้องกด autopilot
เพราะมันจะต้องไปกระแทกขึ้น
ก็ห้อง เพราะเพราะห้องมันสบายไง
ข้างล่าง
อืมแล้วเราก็มากระแทกขึ้นข้างล่าง
อ๋อเรากระแทกขึ้นข้างล่างนะกด autopilot ข้างในนี่ก็คือเหมือนบ้านนะครับ
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่าคือเล่นเรือใบคงไม่มีใครมานั่งอยู่ในนี้หรอก อยู่ข้างบนน่าจะมันกว่า
ใช่ มันกว่าก็มีก็มีจอดนอนอ่ะใช้ชีวิต
ค้างคืน
อืมค้างคืน
อืม
แล้วก็ จริงๆหรูหราเหมือนเรือยอชต์แหละก็สังเกตเห็นไหมอ่ะยืนคุยกันเนี่ยเราที่โล่งๆกว้างกว้างมากฮะ
อืม นี่กว้างนะถือว่ากว้างนะ กว้างมาก จบดีกว่านะพี่อุ๊ดนะเรือใบของเรา
ใช่ อืม
แม่ ใครไม่เป็นคนเริ่มให้ตับตับเนี่ยพี่อุ๊ด ถ้าสมมุติว่าคนมาเช่าพี่อุ๊ดอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
สมมติ คนดูบอกสนใจเช่าแต่ว่าต้องการตับตับเนี่ย เขาไม่มีมานี่พี่อุ๊ดหาให้ได้ไหม
โอ้ยไม่ครับไม่ค่อยไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ถนัดเหรอ
ไม่ถนัดครับไม่ถนัดอันนี้เรื่องนี้ไม่ถนัดฮะ
เรื่องนี้ไม่ถนัดเลย ว้าหามาเองนะครับตับตับ
<laughs>
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับพี่อุ๊ดบ๊ายบายขอบคุณพี่อุ๊ดครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ